วิธีประกอบชั้นวาง นำชิ้นส่วนแบบในภาพประกอบให้แน่นตามรูไม้ทั้งสองฝั่ง นำแผ่นไม้แผ่นเล็กประกอบตรงมุมด้านล่าง จากนั้นใช้น็อตเล็กแบบในคลิปประกอบยึดเข้ารูทั้งสองฝั่ง นำแผ่นไม้อีกแผ่นประกอบเข้ามุมด้านข้างทั้งสองฝั่ง นำน็อตเล็กสองชิ้นประกอบเข้ากับรูไม้ทั้งสองฝั่ง ตรงส่วนยึดมุมแผ่นไม้ วางชิ้นส่วนแบบในคลิปทั้งสามมุม จากนั้นใช้น็อตยึดตามมุมเข้ากับแผ่นไม้ได้ค่ะ ในส่วนด้านหน้า นำชิ้นส่วนแบบในคลิปวางเทียบเข้ากับรูไม้ จากนั้นนำน็อตเพื่อไขยึดด้านหลังได้ค่ะ